ส่วนเรื่องเดือดนะคะจากแม่บุ๋มปนัดดาค่ะ ล่าสุดเนี่ยแม่ออกมาฟาดเกรียนคีย์บอร์ดนะคะหลังจากที่ถูกวิจารณ์แรงค่ะ โดยพี่บุ๋มเองค่ะ ก็บอกว่าเตรียมรอรับหมายศาลได้เลย รุ่นนี้แล้ว ท้องหรือไม่ท้องไม่มีคำว่าพลาดค่ะ ทำเอาพี่บุ๋มปนัดดานะคะเดือดทะลุ100 องศาค่ะ เมื่อเกรียนคีย์บอร์ดในโลกโซเชียลวิจารณ์แรง ปมแต่งงานกับแฟนหนุ่มอย่างคุณก๊อตอาทิตย์ค่ะ โดยแม่เองก็บอกเลยว่าจะท้องหรือไม่ท้องเนี่ยไม่มีคำว่าพลาดนะสำหรับรุ่นนี้ ซึ่งหลังจากที่โดนโจมตีอย่างหนักค่ะ แม่บุ๋มปนัดดาเองก็ไม่ทนแน่นอน มีการออกมาโพสต์ฟาดกลับเกรียนคีย์บอร์ดแบบไม่ยั้ง ซึ่งพี่บุ๋มค่ะได้แคปคอมเมนต์พร้อมกับแคปชั่นบอกว่าที่ผ่านมาไม่บอกใครเรื่องของการแต่งงาน ก็เพราะว่ามันมีคนแบบนี้คิดแต่เรื่องต่ำๆดูถูกคนอื่นแบบง่ายๆ แล้วอย่างพี่เขาก็ไม่ใช่คนในวงการบันเทิงที่ควรมาเจอเรื่องอะไรแบบนี้ แล้วเราสองคนก็เป็นผู้ใหญ่กันมากแล้ว มีลูกหลายคนจะตัดสินใจอะไรก็คิดกันเยอะค่ะเม้นอะไรดูตังในกระเป๋ากันหน่อยเนอะบุ๋มใจดีกับคนลำบาก แต่ว่าใจร้ายกับคนเร็วๆนะคะ เรียนทั้ง3ท่านนะคะ เราแต่งงานกันมาเกือบ2 ปีแล้ว จะท้องหรือว่าไม่ท้องไม่มีคำว่าพลาดสำหรับรุ่นนี้ค่ะ อายุขนาดนี้ลูกจริง4ลูกบุญธรรม9จะมีอีกก็เลี้ยงได้สบายค่ะสำหรับคุณจุดๆเอาหมายศาลไปฝากก็คงเจอตัวละเนาะงานนี้ก็มีเพื่อนๆในวงการบันเทิงแล้วก็แฟนคลับ ต่างส่งกำลังใจแล้วก็ให้จัดการคนวิจารณ์แรงๆเนี่ยอย่างหนักเลยค่ะ